ดูด่วนเลยนะคะ ตารางการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเริ่มโอนแล้วนะคะ จังหวัดไหนได้ก่อนได้หลังฟังด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็มาแจ้งตารางการโอนเงินของทางธนาคารธกสที่จะทำการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะ ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ ในในโครงการสนับสนุนค่าบริหารและจัดการคุณภาพผลผลิตข้าว ประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะคะใครจะได้ก่อนได้หลังเริ่มโอนเงินแล้วใช่ เริ่มโอนเงินตั้งแต่เมื่อไหร่วันไหนจังหวัดไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนรับชมนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะโดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่เป็นเกษตรกรชาวนาค่ะกำลังรอคอยเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือว่าใครรอบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ว่าท่านตรวจสอบสถานะเช็คสิทธิ์กันแล้วนะคะ อยู่ในขั้นตอนใดแล้วบ้างสถานะขึ้นว่าอย่างไรบ้างพูดคุยกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางธกส.จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ออกมาแล้วนะคะว่าตรวจเช็ควันโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน ได้แล้ว ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เตรียมโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต หกสิบสี่ทับหกสิบห้า ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะคะ ในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษนั้นจะเริ่ม จ่ายเงินให้เกษตรกรชาวนาในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ นะคะ เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินทางแอปพลิเคชัน ธกส A-Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าผ่านบัญชี ผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ทั่วประเทศ ซึ่งรายละเอียดการโอนเงินแต่ละสาขาของจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวผมจะ อ่านให้ฟังก็แล้วกันนะคะ เนื่องจากว่ามันตัวเล็กเนาะ ในวันที่ สิบสี่ นะคะ ข้อมูลที่เตรียมโอน สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ก็จะได้แก่ ห้า สาขานะคะ ก็จะมีสาขากันทรลักษ์ สาขาขุขันธ์ สาขาพยุ สาขาศรีสะเกษ สาขาอุทุมพรพิสัยค่ะ รวมแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยหกสิบ รายกันเลยนะคะ ต่อมาค่ะในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ สาขาน้ำเกลี้ยง สาขาไพรบึง สาขายางชุมน้อย สาขาวังหิน สาขาห้วยทับทันค่ะ ต่อมาค่ะวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ก็จะได้แก่สาขาถนนพระวิหาร สาขาเบญจลักษ์ สาขาโพสีสุวรรณ สาขาภูสิงห์ สาขาราศีสไลค่ะ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ก็จะเป็นสาขากันทรารม สาขาขุนหาร สาขาโนนคูน สาขาปรางกู่ สาขาศรีรัตนะค่ะ รวมทั้งสิ้นนะคะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง รายค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ อยากให้บุ๋มตามข้อมูลในจังหวัดใดบ้างนะคะ บุ๋มก็จะไปหามาให้นะคะ เบื้องต้นนี้นะคะ ในส่วนของธนาคารธกส จังหวัดศรีสะเกษนั้นเขาจะประกาศก่อนเพื่อนทุกปีเลยนะคะ คือเขาจะประกาศข้อมูลออกมาทุกปีเลยนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลนะคะ บุ๋มก็จะมานั่งเล่าแล้วก็เอามาโพสต์หน้าเพจให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะ ยังไงใครที่ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบกันด้วยนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ